สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบกับหญิงอีกแล้วจ้า มื้อนี้มาในรูปแบบใหม่ รูปแบบของการเว้าภาษาอีสานนะจ้า มื้อนี้เฮาก็จะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับต้นนี้เลยจ้า ต้นหยังคะ ทะแดม ทะดาม ทะดึง มันก็คือต้น มะยมเงิน มะยมทอง อันนี้เว้าเป็นภาษาไทยแล้วกันนะคะ ภาษาไทย มะยมเงิน มะยมทอง ภาษาอีสานถ้ามะยมก็คือบักยมเนาะค่ะ ก็สิเป็นบักยมเงิน บักยมทองจั่งซี้บ่ เออ <laughs> ต้นบักยมเงิน บักยมทองเด้อจ้ะ มื้อนี้เฮาก็สิมาเว้าถึงนี่แหละค่ะ ตัวเอกของมื้อนี้ก็คือต้นนี้เลยค่ะ ต้นมะยม มันก็คือคือกันนั่นล่ะจ้ะกับต้นบักยมบ้านเราเนาะค่ะ แต่ว่าอันนี้อันเป็นบักยมเงิน บักยมทอง มันเป็นต้นบักยมป่านะจ้ะ ลักษณะของมันก็สิคล้ายๆกันกับต้นบักยมบ้านเนาะค่ะ คือกันตรงไหนเบิ่งใบจ้ะ ทุกคนเบิ่งใบนี่ แข้งสักหน่อยหนึ่ง นี่ใบมันก็สิออกใบคล้ายๆกัน ปลายๆมันยอดมันนี่ก็สิเป็นสีแดงๆ บักยมบ้านเราก็เป็นเด้จ้ะ ออก อ่า ใบมาใหม่มันก็สิเป็นแบบนี้คือกัน แต่ว่าลักษณะของใบมันนี่ บักยมบ้านเราสิใบน้อยกว่ากัน ใบน้อยกว่านี้ เออ อันนี้มันสิเป็นใบใหญ่ๆ สีเขียวเข้มกว่ากัน แล้วก็สิมี เอ่อ เป็นขน เป็น เออ เขาเอิ้นก็สิขนนั่นล่ะ เอิ้นว่าขนแล้วกันเนาะ มันเป็นขนเป็นขาวๆน้อยๆนี่ อยู่ใต้ใบ เทิงใบก็มีนิดหน่อยจ้ะ นี่นำนี่ นำก้านมันก็มีคือกันจ้ะ แต่อยู่ต้นบ่มีเดะ อยู่ต้นแก่บ่มีจ้ะ เพราะว่ามันเป็นต้นแก่ มันเป็นพืชเดียวกันกับบักยมบ้านเรานี่ล่ะค่ะ เขาเพิ่นก็เลยเอิ้นบักยม นั่นแหละค่ะ <laughs> บ่ทันได้จบเดะค่ะ มันยังบ่ทันได้จบเท่านั้น เขาบอกว่ามะยมเงินมะยมทองนี่ มันจะออกลูก ไม่ใช่ออกลูก ออกดอก เออ ออกดอกคือกันกับบักยมบ้านเรา แต่ว่าอันหญิงนี่ก็บ่เคยเห็นคือกันค่ะ เพราะว่าหัวแต่ปลูก <laughs> ต้องรอเบิ่งก่อนเนาะค่ะ ว่าจะปลูกจักปีมันจั่งสิเห็นดอกเนาะค่ะ ตอนนี้ยังสิว่ายังน้อยบ่ เออ อาจสิยังน้อยยังทันได้ถึงวัยเนาะค่ะ ลักษณะที่แตกต่าง <laughs> โอ้ย จักสิฟ้าวไปไสเนาะ ลักษณะแตกต่างระหว่างบักยมบ้านกับบักยมป่าเนาะค่ะ เอาบักยมป่ากลายเป็นบักยมป่าไปแล้ว มะยมเงินมะยมทอง เออ ให้เกียรติเขาแหน่ ไม้มงคล ชื่อมงคลกะด้อกะเดี้ย เออ นั่นแหละค่ะ อิหยังก่อนนะ ลักษณะแตกต่างค่ะ แตกต่างกันจั่งใด อ่า ใบแตกต่าง ลำต้นนี่ต่างหลายเลยค่ะ เบิ่งค่ะ บักยมบ้านเรา แต่ว่าตรงลักษณะมันก็คล้ายคล้ายกันตรงนี้อยู่ค่ะ แต่ว่าต้นของ อั่น มะยมเงินมะยมทองนี่มันสิเป็น เป็นจั่งใดล่ะ เป็นโขดเป็นใหญ่ใหญ่ เป็นคล้ายคล้ายกับไม้โขดนี่เนาะค่ะ เป็นใหญ่ใหญ่กว่ากัน มันก็สิสะสมอาหารเวลาที่แบบว่า ถึงฤดู อ่า มะยมเงินมะยมทองนี่มันจะมีฤดูเดะค่ะ เวลาช่วงหน้าแล้งนี่ ใบเพิ่นสิบ่มีเดะ เพิ่นสิสลัดใบเป็นฤดูกาลของเขา เขาสิสลัดใบออกหมดให้เหลือแต่ต้น ต้นนี้ก็สิสะสมอาหารไว้ เลี้ยงต้นไว้ในนี้ล่ะ เวลาที่ถูกฝนหรือว่า เอ่อ ได้น้ำจั่งซี้ เพิ่นก็สิแตกใบแตกหยังขึ้นมาค่ะ มันก็เลยต่างกันตรงนี้ค่ะ แล้วก็ต้นมะยมเงินมะยมทองนี่ เพิ่นจะบ่มักน้ำขังนะคะ น้ำขังนี่อาจสิเฮ็ดให้เพิ่นตายได้ เราก็ต้อง เวลาปลูกเราก็ใช้ดินที่เป็นแบบว่ามันร่วนซุย มัน อ่า น้ำผ่านได้ บ่กักเก็บน้ำนะค่ะ มันจั่งสิอยู่รอดปลอดภัย การให้น้ำการดูแลนี่เราก็บ่ได้ดูแลหลายเดะค่ะ มะยมเงินมะยมทองดีค่ะ สองสามมื้อต่ออาทิตย์นี่ก็บ่ตายเดะค่ะ ก็ยังอยู่รอดปลอดภัยอยู่ค่ะ แล้วก็ต้นเล็กกะทัดรัด เราสามารถเฮ็ดเป็นแบบไม้โขดไม้ เอ่อ ประดับที่เป็นแบบใส่กระถางน้อยน้อยได้นำเดะค่ะ บ่ต้องแบบต้นใหญ่ แต่ว่าตามธรรมชาติมันก็สิต้นใหญ่อยู่เดะค่ะ หก เจ็ด แปด เมตร เอ้า ประมาณนั้นล่ะค่ะ คันอยู่ตามธรรมชาติบ่ได้แบบว่าเฮ็ดคือบอนไซที่แบบว่าบังคับให้มัน อั่น ต้นน้อยบ่ให้มันใหญ่ ให้มัน อั่น อยู่ในกระถางได้หั้นน่ะค่ะ คันอยู่ในกระถางได้ก็เอาน้อยน้อยจั่งซี้แม่นบ่ มันก็บ่เป็นหยังคือกันค่ะ แต่ว่าเราต้องดูแล อั่น ในส่วนของ อั่น คันเรา อั่น ใส่กระถางน้อยเราก็ต้องตัด อั่น รากตัดหยังมันแหน่ บ่ให้มันเกินไปอิหยังจั่งซี้แหมค่ะ ใบจั่งซี้ก็แต่งกิ่งบ้างจั่งซี้ล่ะมั้ง มันก็สิบ่ใหญ่คือจั่งบอนไซทั่วไปเนาะค่ะ มันก็สิอยู่ในกระถางได้ เราก็สามารถที่จะเอาไปตั้งใน อั่น ที่ทำงานของเรา อยู่โต๊ะอยู่หยังจั่งซี้ หรือว่าประดับหน้าบ้านอิหยังจั่งซี้ก็ได้คือกัน มะยมเงินมะยมทองนี่ค่ะ ทุกคน บ้านเราเด้อค่ะ ภาษาอีสาน ภาคอีสานของเรานี่ ต้นมะยม ต้นบักยมนี่ ผู้คนสิมักปลูก มักปลูกไส มักปลูกไว้ในบ้านของเรานี่ล่ะ เอ้า เป็นหยังคือปลูกไว้ใน ในบ้านว่าติ ค่ะ มันเป็นจั่งซี้ค่ะทุกคน ชื่อมะยมนี่ มันเป็นชื่อมงคล มงคลจั่งใด มันจะพ้อง อั่น ความเชื่อของเราก็คือสิว่าคันเราปลูกต้นบักยม ต้นมะยมนี่ไว้ในบ้าน ผู้คนก็นิยมชมชอบ นิยมมาหาจั่งซี้แหมค่ะ คันเราเป็นร้านค้ากิจการหรืออิหยังจั่งซี้ ก็เฮ็ดให้เราแบบว่า เอ่อ ลูกค้ามาหลายจั่งซี้ คนนิยม คนมาหาเราหลายจั่งซี้ ก็เป็นการดีต่อกิจการนะคะ อันนี้ก็คือกันค่ะ อันนี้มงคล เพราะว่ามะยมเงิน มะยมทอง นิยมเงิน นิยมทอง มักเงินมักทองนั่นล่ะค่ะ เรียกลูกค้ามาหลายหลายประมาณนี้มั้ง จ้า ต้องใช้คำว่ามั้งหยัง ก็มันเป็นจั่งซั้น สิว่าอีหลี มันก็เป็นความเชื่อเนาะจ้ะ สิบอกว่า โอ้ มาเลย คันปลูกอันนี้ไว้แล้วคนเข้ามาเป็นสิบเป็นร้อยเป็นพัน ก็บ่แม่น ก็นิยม นิยมนี่เฮ็ดให้ เอ่อ เป็นชื่อเสียงของเราแล้วก็ คันเราเฮ็ดบ่ดีคนก็บ่เข้าคือเก่า เราก็ต้อง นอกจากมีไม้มงคล คนก็ต้องเป็นมงคล ก็ต้องดีคือกันกับไม้เดะค่ะ นั่นแหละค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของไม้มงคล มะยมเงิน มะยมทอง นิยมเงิน นิยมทอง ประมาณนี้จ้ะ แล้วก็ทุกคน อยากสิบอกว่า นี่เห็นบ่ค่ะ อันนี้เพิ่งออกใบมาใหม่ใหม่เลยเดะจ้ะ สักพักหนึ่งแล้วล่ะ <laughs> บ่ใหม่ปานใดเพราะว่าใบใหญ่แล้ว ฝนตกก็เลยออกใบค่ะอยู่บ้าน สำหรับคนที่จะหาซื้อเลยค่ะ หญิงแนะนำว่าเราควรที่จะเลือกซื้ออันที่แบบว่าเป็นโขดที่มันใหญ่จักหน่อยหนึ่ง อันนี้ก็ใหญ่เติบแล้ว คันเราอยากได้ทรงใดเราก็เลือกเอา เพราะว่ามันบ่ได้ว่ามีต้นอุปุจั่งซี้ อาจสิมีแบบ มีแบบใด เป็นกิ่งเป็นก้านออกมาหรือจั่งซี้ อาจสิมีลักษณะหลากหลาย เราก็เลือกซื้อได้ตามที่เราต้องการว่าเราอยากได้แบบใด คันเราซื้อต้นน้อยน้อยมา ต้นน้อยน้อยมา สั่วมันสิใหญ่เดะค่ะต้นอันนี้ สั่วต้นมันสิอวบสิอิ่มสิใหญ่ ก็สิใช้เวลาหลายปี เพราะว่ามันบ่ได้ว่าใหญ่ปุ๊บปั๊บปีหนึ่งใหญ่บึ้มเทิ่ม มันก็ค่อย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  <laughs> ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ต้นมะยมเงินมะยมทองนี่ค่ะ เพิ่นสิมักแสงแดด มักแดด เอาไปตั้งแดดนี่เพิ่นสิมักจั่งซั้นเดะค่ะ แต่ว่าให้อยู่ร่มจั่งซี้ ร่มต้นไม้จั่งซี้ มีร่มบ้างแดดบ้างจั่งซี้ก็ได้คือกันค่ะ เพราะว่าตามธรรมชาติเพิ่นก็อยู่จั่งซั้น โอ้ อีกอย่างหนึ่งค่ะทุกคน หญิงได้ยินมาว่าต้นมะยมเงินมะยมทอง ตอนเช้านี่ ตอนยามมื้อเช้ามีแดดมีหยังซี้ ใบเพิ่นจะกางกางจั่งซี้เด้อค่ะ แต่ว่าคันตอนยามมื้อแลงมันจะเป็นใบหุบหุบ ใบหุบ หุบจั่งใดล่ะ เดี๋ยวมื้อแลงเรามาเบิ่งกันเด้อค่ะว่าเป็นจั่งใด มันจะหุบแบบใดเด้อค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วค่ะ มืดแล้ว ที่จริงใบ ใบของต้นอัน มะยมเงินมะยมทองนี่เนาะค่ะ ตอนยามมื้อเว็นมันจะเป็นใบพรื้อออกพรื้อออกก็คือมันขี้ออกมันเป็นยังไงล่ะ เออ ตามที่ที่เห็นนะคะ อันนี้มันจะเป็นยามค่ำยามค่ำมันจะเป็นแบบนี้ใบมันจะหุบเข้าหุบเข้าที่แรกหญิงเข้าใจว่าอ๋ออันอันกลางมันนี่มันหุบเข้ามันบ่แม่นหุบเข้าในที่นี้คือใบมันนี่หุบจอดกันเลยนี่ ค่ำมาแต่ว่าตอนประมาณห้าหกโมงนี่ก็เห็นว่ามันเริ่มหุบแล้วเด้ ตอนนี้ก็ตะเว็นหมดแล้วก็เลยหุบเข้าบักคักเลยเห็นบ่คะ นี่แหละค่ะความแตกต่างก็จะได้เห็นกันแล้วค่ะบ่มีผู้ใดตั๋วเฮาได้แล้วบัดทีนี้ นี่ โอ้ไม้มหัศจรรย์ไหมคะ <laughs> ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ